สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจาก commerce g dot com นะคะ
ค่ะ
ดิฉันโทรมายืนยันออเดอร์สั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งไว้อะค่ะ ถูกต้องไหมคะ
อ่ะ สั่งอะไรคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันต้องการยืนยันการสั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งซื้อจาก westpon dot com เป็นจำนวนเงินทั้งหมด แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดห้าบาทค่ะ
เออเดี๋ยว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 คือสั่งอะไรคะสั่งอะไรออเดอร์อะไรคะ ออเดอร์เป็นอะไรคะ
เรามีหมายเลขโทรศัพท์มือถือนี้อยู่ในระบบของเรานะคะ
ค่ะ
มีคนให้เบอร์นี้ไว้ในฐานะผู้ซื้อแล้วก็
สั่งอะไรอะเรือดำน้ำเหรอ
คือทางเรามักจะตรวจสอบการสั่งซื้อของออนไลน์ของเราด้วยการโทรแบบนี้ค่ะ เพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพอะค่ะ
ค่ะพี่ว่าน้องนั่นแหละค่ะมิจฉาชีพค่ะ
อ้าวอ้าวขอโทษค่ะ ขอประทานโทษนะคะ คุณคุณไม่ได้ซื้อของกับทางเราหรอคะ
ไม่ค่ะพี่สั่งแต่เรือเรือดำน้ำของประยุทธ์มาลำเดียวอะค่ะยังไม่ถึงเลย
อ้าวอ้าวอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะราคาสอง
ขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณไม่เคยไปที่ commerce g dot com เลยเหรอคะ
ไม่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 รู้จักเลยค่ะพี่สั่งทางออนไลน์อย่างเดียวค่ะสั่งกับประยุทธ์ค่ะเรือดำน้ำค่ะ มีมีมีมาหรือยังคะมีมาหรือยังของเบอร์พี่มีมาหรือยัง อืม